สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับนี่ครับโอ้โหรถดินสวยมากเลยนะครับนี่ครับไม่แน่ใจว่าเป็นของบริษัทอะไรครับในรถดินครับ บริษัทอะไรครับ
ส่วนตัวค่ะรับเหมา
รับเหมาส่วนตัว
ทั่วประเทศ
รับเหมา
รับเหมาทั่วประเทศ
อ๋อรับเหมาส่วนตัวเนาะเป็นรถดินที่วิ่งมาถมดินให้กับ ลุงพลนะครับบ้านกกอกนะและตอนนี้นะครับเขาจะมาเทดินตรงบริเวณลานมันเก่านะตรงนี้นะฮะ นี่ครับ เตรียม ดินไปแล้วนะฮะก็จะถมให้เหมือนกับทางด้านนู้นนะที่ลุงพล ถมไว้200รถนะฮะนี่ครับตอนนี้กำลังเริ่มขึ้นตรงนี้นะครับก็เป็นบริเวณที่ขายของนะฮะหน้าบ้านลุงพลเหมือนกันนะบ้านกกอกนะฮะแต่พื้นดินตรงนี้เนี่ย จะเป็นที่ดินของลานมันด้านตรงนี้นะฮะเป็นคนละเจ้าของกันกับบ้านลุงพลนะฮะ นี่ครับเขาจะเริ่มเทดินเหมือนกันนะนี่ครับ ไลฟ์สดให้ดู วันนี้วันจันทร์นะฮะสดๆนะครับ นี่ครับก็คือความเปลี่ยนแปลงของบ้านกกอกนะฮะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะฮะรู้สึกว่าฝั่งนู้นก็จะทำห้องน้ำด้วยนะทางนู้นนะฮะ นะครับเป็นร้านค้านะตรงนี้จะมีร้านค้าอยู่นะฮะแล้วก็ตรงนี้เขาคิดว่าประมาณ20รถนะฮะเดี๋ยวไม่แน่ว่าจะพอหรือเปล่านะถ้าไม่พอก็อาจจะเป็น30รถ นะครับแล้วก็ด้านโน้นที่ผมรีวิวอีกคลิปหนึ่งก็คือ ร้านกาแฟกกอกก็เทไปแล้ว5รถตรงนั้นทำเป็นที่ให้รถ สามารถขึ้นลงได้สะดวกนะก็เทไปประมาณ5รถนะฮะ นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะฮะที่บ้านกกอกนะฮะ ตลาดน้อยบ้านกกอกนะฮะ เจ้าของเขาบอกว่าก็ เพื่อความสะดวกนะไม่ได้ เก็บเงินเก็บทองอะไรนะฮะก็คือทำให้มันสวยงามนะฮะถมดินตรงนี้มันเป็นร่องน้ำนะฮะแล้วก็ถมให้มันเสมอกับถนน เพื่อความสวยงามแล้วก็จะให้ ชาวบ้านนะฮะได้มา ค้าขายกันแบบปกตินะฮะไม่ให้อยู่ติดถนนจนเกินไปนะฮะเหมือนกับฝั่งบ้านลุงพลด้านโน้นนะฮะก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกนะฮะ ขอบคุณเจ้าของพื้นที่ด้วยนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของลานมันนะแกก็ไม่ประสงค์ออกนามนะ ก็เหมือนกับว่าอุทิศ พื้นดินนะพื้นที่ให้ใช้นะฮะก็คือด้วยความกรุณานะขอบพระคุณมากนะนี่ครับ ด้วยทุนทรัพย์ของตัวเองนะแกไม่ได้มีสปอนเซอร์ <laughs> อะไรนะเมื่อกี้พูดคุยกันนะฮะแล้วก็ แกจะมีแล้วก็ลูกสาวจะมีรถดินนะรถดิน เมื่อสักครู่นี้เป็นรถดินที่เอามาเทให้กับลุงพลด้วยแล้วก็เทในตรงนี้ด้วยนะฮะ20 รถนะครับเขาก็ เป็นเจ้าของรถดินด้วยนะฮะซึ่งได้ราคาที่ไม่แพงนักนะฮะก็เลยมาเทตรงนี้ด้วยนะนี่ครับพร้อมกับรถไถเนี่ยเตรียมไว้จะดันตรงนี้นะ ต่อไปพื้นดินตรงนี้ก็จะ มีไหล่ทางไว้ให้ร้านค้าได้มา ค้าขายกันสะดวกสบายนะฮะทั้งสองฝั่งเลยนะครับต่อไปนะ นี่ครับเป็น ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะฮะสำหรับตรงนี้นะครับ ห่างจากบ้านลุงพลประมาณสัก50 เมตรได้นะ50 เมตรนะฮะ เดี๋ยวรถดินจะมาอีกนะฮะตรงนี้ก็ถมไปแล้วประมาณ5คันนะตรงนี้นะฮะ เหลืออีกประมาณ15คันนะโอ้ไม่แน่อาจจะพอเนาะตรงนี้ นี่ครับ โอ้แล้วก็ถมตรงนี้อีก1คันนะ เทตรงนี้อีก1คันนะฮะนี่ครับ นี่ครับ รถดินก็มาจอดกินข้าวตรงนี้เนาะนี่ เดี๋ยวจะเทออกมาจากตรงนี้นะแล้วก็ดันออกไปนู่นด้วยนะ นี่ครับคือความเคลื่อนไหวนะครับของ ตลาดกกอกนะฮะ ตลาดน้อยนะครับตลาดกกอกนะฮะ อยู่ตรงข้ามติดกับบ้านลุงพลเลยนะครับ
โอ้ยเอามาขายเฮ็ดกิโลเดียวนึงไม่ได้ขายอยู่
บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารครับผมนี่ฮะ ต่อไปจะมีความเปลี่ยนแปลงนะฮะเป็นตลาดนะฮะแล้วก็จะมีอะไร เปลี่ยนแปลงอีกเยอะแยะนะผมว่าที่นี่นะครับมาชมกันนะฮะ ตรงนี้จะเป็นตาช่างเก่านะเป็นลานมันเก่านะตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับไม่ได้ใช้แล้วซึ่งตรงนี้เห็นเขาบอกว่าลุงพลเคยมาอยู่บ้านหลังนี้ด้วยนะฮะประมาณปี2ปีนะ ก่อนที่จะซื้อที่ตรงนู้นนะ ก็ ลุงพลก็ได้มาพักอาศัยที่นี่นะแต่ตอนนี้ก็ นี่ครับเตรียมปรับพื้นที่นะฮะเคลื่อนไหวแล้วนะเคลื่อนไหวแล้วนะสำหรับการปรับพื้นที่เพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าได้มา ใช้พื้นที่นะครับให้เป็นประโยชน์นะฮะแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับชาวบ้านนะฮะถือว่าเป็นการความกรุณานะขอบคุณมากเลยนะสำหรับพ่อค้าแม่ค้า นะขอบคุณแทนชาวบ้านกกอกด้วยครับที่ได้มีสถานที่ ขายนะครับที่ปลอดภัยนะฮะจากการคมนาคมนะครับได้มีพื้นที่ ใช้สอยนะฮะในส่วนของ ที่เป็นส่วนตัวนะครับไม่ได้ไปเบียดบังที่ของสาธารณะซึ่งเป็นทางหลวงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับ